โอ้ยลูกนี้โดนกินเหลือแต่เม็ดเลยนะครับ นี่ เหลืออยู่เท่านี้โอ้ สวยงามเลย ลูกนี้ ลูกนี้ก็โดนกินเน่าด้วย <laughs> ฟ้าบ ลูกนี้ยังไม่สุกนะครับ ลูกนี้ยังไม่สุก แต่ลูกใหญ่อยู่ ชุบ แต่ลูกนี้สุกแล้วนะครับ นี่ วันนี้เราได้ลูกสุกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้สมบูรณ์ไม่โดนหนอนกินนะครับ สวยๆกันเลยครับ วันนี้ได้กินลูกหนึ่งนะครับ ไหนอ่ะ นี่เข้าสวนมาตัดหญ้านะครับ ยังดีที่เขา พี่หนอนพี่นกเขายังเหลือไว้ผมกินลูกหนึ่งนะครับ นี่ น้อยหน่าส้มบราซิลนะครับ ลูกนี้ไม่โดนไม่โดนเพื่อนเรากินก่อนนะครับ เดี๋ยว มา ชิมให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เนื้อเขาในเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ น้อยหน่าส้มเจ้าน้อยหน่าส้มบราซิลนะครับ ผมชิมดูแล้วก็รสชาติคล้ายๆมันเผาแหละมันนึ่งอะครับมันนึ่งมันเผานั่นแหละครับ รสชาติจะมันๆแล้วก็อาจจะมีหวานนิดๆนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยครับแต่เจ้าตัวนี้มันจะกินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เนี่ยครับ สำหรับผมผมก็ว่ามันก็อร่อยดีอร่อยไปอีกแบบนะครับอร่อยไปอีกแบบนึงนะครับ แต่เขาว่ามีเบต้าแคโรทีนสูงมันก็น่าจะมีสูงจริงๆแหละครับเพราะดูจากสีดิครับ ส้มซะขนาดนี้นะครับ ชื่อนี่ ครับสวัสดีครับ